ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ จังหวัดนครนายกเชิญร่วมงานประเพณีใส่บาตรเพื่อพ่อประจำปี 2567 วันที่ 13 ตุลาคมเวลา 6:30 น.โดยจะได้ใส่บาตรพระสงฆ์ 109 รูป ที่สันเขื่อนขุนด่านปราการชล จัดโดยสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการ ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต อีกทั้งจะได้เที่ยวชมกิจกรรมแสงสีเสียงจากนักร้องดังอย่างแฮมเมอร์ เล็กคันไถ บางนัด แรนดี้ และคาราวานอาหารจากร้านอร่อยของดี โอท็อปนครนายกกว่า 100 บูธ ฟู้ดทรัค 14 คัน งานนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 13 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา เปิดแล้วตู้เซฟแม่ตั๊กพบเพียงแต่ช่องเก็บนาฬิกาและดันทรงสายนาฬิกา 12 ชิ้น ไม่พบทรัพย์สินมีค่าแต่อย่างใดโดยตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ได้เปิดตู้เซฟแม่ตั๊กและป๋าเบียร์สำหรับการเปิดตู้เซฟในครั้งนี้ตำรวจใช้ช่างผู้ชำนาญการ 2 คนเข้ามาเปิด โดยช่างได้ใช้อุปกรณ์หลายชนิด ทั้งว่านไขควง พยายามงัดแงะเจาะเข้าไปภายในตู้เซฟ รวมทั้งใช้ค้อนช่วยอีกแรง ซึ่งใช้เวลาในการเปิดตู้เซฟนานกว่า 1 ชั่วโมง พบว่าภายในตู้เซฟมีช่องเก็บนาฬิกาและดันทรงสายนาฬิกาจำนวน 12 ชิ้นเท่านั้นอย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวว่าในช่วงบ่าย เจนุชบางเตย ซึ่งเป็นคนสนิทของแม่ตั๊กจะเข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน ตำรวจสอบสวนกลางจับแก๊งอ้างเป็นตำรวจกองปราบเรียกรับเงิน 100,000 บาทแลกกับการปล่อยตัวผู้ถูกจับ พบประวัติก่อเหตุมามากกว่า 10 ครั้ง โดยตำรวจกองบังคับการปราบปรามร่วมกันจับกุม 3 ผู้ต้องหา ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อปลายเดือนกันยายน 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการ 4 กองบังคับการปราบปรามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ คดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่หลบหนีการจับกุมในคดีอุ้มฆ่าเสี่ยมาศแก๊งคนร้ายทราบติดต่อไปยังญาติผู้เสียหาย อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามสามารถช่วยเหลือทางคดี โดยแลกกับเงินจำนวน 100,000 บาท ผู้เสียหายหลงเชื่อจึงโอนเงินไปให้กับคนร้ายตามที่คนร้ายบอกตรวจสอบประวัติอาชญากรรมพบว่าเคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันมาแล้ว 12 คดี ตำรวจ 191 รวบพ่อเล้าหนุ่มโพสต์หาลูกค้าส่งเด็กชายค้ากาม โดยตำรวจ 191 ได้ร่วมกันจับกุมตัวนายไพศาลพร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจงานสายตรวจ 2 กองบังคับการสายตรวจ ได้รับแจ้งจากสายลับว่าสามารถติดต่อล่อซื้อบริการทางเพศเด็กชาย อายุต่ำกว่า 18 ปี ส่งให้กับลูกค้าเพื่อการค้าประเวณีตามสถานที่ต่างๆ ตามที่ลูกค้าต้องการได้ติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน Facebook และนัดหมายให้มาพบกับสายลับโรงแรมย่านงามวงวาน ซึ่งตกลงค่าตัวเหยื่อลูกครึ่งไทยไนจีเรีย เป็นเงิน 5,000 บาท และนำเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีมาส่งให้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวมาสอบสวนต่อที่งานสายตรวจ 2 และนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ประชาชื่น ลุ้นระทึกเด็กติดในรถกู้ภัยช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรีรับแจ้งมีเด็กติดอยู่ภายในรถยนต์หลังยายลงจากรถเพื่อไปกดเงินที่ตู้ ATM แล้วรถยนต์ล็อกอัตโนมัติซึ่งภายในรถมีเด็กชายวัย2 ขวบเศษหลังได้รับแจ้งก็เดินทางไปช่วยเหลือทันทีเมื่อถึงที่เกิดเหตุก็พบว่าภายในรถมีเด็กชายวัย2 ขวบติดอยู่ยายของน้องก็ช่วยกันเรียกให้น้องปลดล็อกประตูเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงใช้อุปกรณ์ในการเปิดประตูใช้เวลาประมาณ5 นาทีสามารถเปิดออกมาได้และนำน้องออกมาได้อย่างปลอดภัย ตรวจสุขภาพ “หมูเด้ง” แข็งแรงดีน้ำหนักตัวเพิ่มจาก 5 กิโลกรัมเป็น 32.7 กิโลกรัมที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชายังคงมีประชาชนจำนวนมากพาบุตรหลานมาเที่ยวที่สวนสัตว์เพื่อมาดูความน่ารักของน้อง “หมูเด้ง” เจ้าฮิปโปโปแคระที่เป็นซุปเปอร์สตาร์วันนี้ก็มีทีมสัตวแพทย์สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเข้ามาตรวจสุขภาพและการเจริญเติบโตของ “หมูเด้ง” อายุ 3 เดือนโดยทีมสัตวแพทย์บอกว่าเบื้องต้นสุขภาพแข็งแรงน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นจาก 5 กิโลกรัมเป็น 32.7 กิโลกรัมส่วนสูงเพิ่มขึ้นจาก 27 เซนติเมตรเป็น 46 เซนติเมตรเท่ากับมีอัตราการเติบโตหรือน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ยวันละ 300 กรัม คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับจังหวัดลพบุรีและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีจัดโครงการแต่งไทยหิ้วปิ่นโตเข้าวัดทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนารักษาสิ่งแวดล้อมในวันธรรมสวนะโดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนชาวลพบุรีร่วมใจกันนุ่งโจงแต่งไทยหิ้วปิ่นโตอาหารคาวหวานและงดการใช้ถุงพลาสติกกล่องโฟมเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมมาทำบุญตักบาตรถวายพระภิกษุสงฆ์พร้อมทั้งร่วมกันสวดมนต์ฟังธรรมจากนั้นก็ได้ร่วมกันปลูกต้นมะม่วงการร่วมทำบุญในวันพระแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีความร่วมมือกันของพี่น้องชาวตำบลบางขามที่มีประเพณีที่ดีงามนอกจากนี้ยังได้เชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนร่วมงานบุญต่างๆแสดงอัตลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีด้วยการนุ่งโจงแต่งไทยมาร่วมทำบุญอีกด้วย สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอกน้ำจิ้มอเนกประสงค์น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ